โตเพิ่น
เพิ่นนะครับ
เพิ่นนะ
เนี่ยปลามันใสๆแนวนี้แหละครับนี่ออกชมพูเนี่ยหลังจากหัดซับแล้วแล้วนะครับ
สามประมาณ4ถ้วยเนาะ
เอาไป ตำใส่น้ำพริกแจ่วบองนี่มันจังสิ
เป็นโตเป็น
ผักให้เย็นเย็นสนิทเลยนะครับนี่สูตรแกงก็มีข้าวสารคือกันครับแต่ว่าแตกต่างกันเนี่ยคือ เรียบร้อยนะครับ
ตัวนี้ยังบ่ได้ใส่
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันในตอนสายๆนะครับ อากาศหนาวเย็นนะครับ3 โมงเช้า4 โมงเช้าแล้วยังหนาวอยู่นะครับวันนี้ก็ยังอยู่บ้านคำสำราญหมู่17ตำบลตะหูอำเภอเดชอุดมอยู่นะครับ หลังจากเมื่อวานเราหาปลาได้หลายน้องนึงเนาะ
แม่จะมานี้ก็มาพอกันในวันที่6หน่อยวินเนาะ
แม่นครับ
ตรงกับวันจันทร์จ้าเดือนมกราคมพศ2568จ้า
วันนี้ก็สิพามาเบิ่งครับวิธีปลาได้หลายๆแล้วจะมาเฮ็ดจังไดไว้วิธีถนอมอาหารเนาะ
แม่นจ้าพี่น้องเพิ่นก็ถามมาอยู่เนาะ
แม่นครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีทำปลาร้านะครับหรือว่าเฮ็ดปลาแดกปลาร้าบ้านเฮานี่แหละนะครับ
มีสูตรเฮ็ดแบบเฮ็ดแจ่วบองนำแล้วก็ปลาแดกเฮ็ดกินนำเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับใส่ส้มตำใส่แกงนี่ไปรุ่นไปเบิ่งครับบ่ได้รุ่นนะครับมื้อนี้นำเบิ่งเลยครับว่าสิมีวิธีการจังไดเนี่ยนะครับ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
อันดับแรกนะครับมาเตรียมปลากันก่อนนะครับ ปลาที่จับขึ้นมาได้เมื่อวานนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่
เลือกเอาเนาะ
อีกนะครับ เลือกเอาเพราะว่าเฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวมา2มื้อแล้วนะครับหรือว่า2ขาบนะครับแลงกับเช้ามื้อเช้านี่นำนะครับ ก็เลือกเอา ตัวนี้เฮ็ดเป็นปลาแดกปลาร้าตอนนะครับเพิ่นเอิ้น ก็ให้น้องนึงเอาไปเฮ็ดก่อนนะครับเฮ็ดแล้วจังมาเบิ่งเนาะน้องนึงเนาะ
จ้า
สับตอนซำใดซำใดนะครับ นี่นะครับน้องนึงกับปลาไปสับอยู่พุ่น สับแล้วนะครับจังสิให้เบิ่งว่าเป็นจังไดนะครับเพราะว่าเพิ่น เอาเบิ่งไกลๆเพิ่นบ่ให้เบิ่งนะครับ บัดสับแล้วล้างทำความสะอาดแล้วนะครับจังสิพาเบิ่งชัดๆว่าชิ้นเป็นจังได ลักษณะการเฮ็ด เป็นจังไดสำหรับท่านที่บ่ท่านเคยฮู้นะครับ สูตรนี้บอกได้เลยนะครับว่าสูตรเด็ดนะครับ เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้ขายนะครับ ซับแล้วแล้วบ่น้องหนึง
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
นี่นะครับ
เอามาล้างออกหลายๆน้ำเนาะ
แม่นล้าง
ให้เมื่อเพิ่นออกเบิดเนาะเนี่ยไอ้วินเนาะแล้วก็ให้เพิ่นขาวปลาจังสิบ่เน่าเนาะ
แม่น ให้น้ำใสไปแล้วครับ
ล้างอยู่จัก3-4น้ำพุ่นแล้วเนาะ
สูตร แม่นเพราะว่าบางเทื่อนั่น บ่ทันได้ศึกษาละเอียดแท้นะครับคือเฮ็ดปลาซิวเขาปีกายน้องหนึง
แม่นจ้ะ
บางเทื่อเพิ่นก็
ลองผิดลองถูกเนาะ
สิขึ้นล่าเด้ครับคันแม่น อันนี้ ปลาบ่สะอาดนะครับ
ตัวนี้แบบเหรียญหน่อยวินเนาะสิได้มีแบบ2สูตรหน่อยวินเนาะ
แม่นอยู่ครับปลาสะอาดอยู่ครับแต่ว่าเฮ็ดบ่ถือขั้นตอนน้อยเดียวนะครับ
แม่น
ตัวนี้เฮาต้องล้างให้สะอาดตัวนี้เฮ็ดเป็นตะบังเป็นทรงกลมนะครับตัดเป็นทรงกลม
แม่นจ้ะ
ก็สิเป็น2สูตรบ่น้องหนึง
แม่นจ้ะสูตรแกงแล้วก็ตำแจ่วบองเนาะ
สูตร แม่นหรือว่า สำหรับสูตรที่3นั้นมีเวลาจังเฮ็ดให้เบิ่งอีกนะครับสำหรับปลาแดกตวงเพิ่นเอิ้นบ่
แม่นจ้ะ
สูตรใส่ตำบักหุ่งนี่ครับ ตัวนี้เป็นแกงกับ
ตัวนี้ก็ล้างออกอีกก่อนเนาะ
เฮ็ด น้ำพริกแจ่วบองนะครับน้ำพริกปลาร้าบองนี่แหละ ก็ต้องมีปลาร้าเริ่มต้นโดยสารตั้งต้นเพิ่นก่อนนี่ครับ
ผงปลาร้านี่แล้วเนาะไอ้วินอันอื่นเนาะก่อนอื่นเนาะ
ตัวนี้ก็สิเป็นปลาคอ กับปลาเข็งนะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
ที่ได้เมื่อวานนี่แหละครับบอกอีกเทื่อนึงนะครับที่หา สาเอาหรือว่าเวียดนามเอาน้ำขอนนี่นะครับ
พี่น้องถามว่าเอามาเฮ็ดหยังแหน่ก็นี่แล้วเนาะไอ้วินเฮ็ดปลาร้าแหน่กับแบ่งพี่แบ่งน้องแหน่เนาะ
แม่นจะค้างไว้หลายมื้อนะเพิ่นอาจสิจ่อยสิพร้อมนะครับ
ส่วนปลาซิวนั่นก็เอาไปเฮ็ดปลาร้าน้ำแหน่เอาไปอันนี้สดน้ำแหน่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเพราะว่าถ้ากินบ่ทันก็ มีวิธีการถนอมอาหารนี่แหละครับแต่ดั้งเดิมพากันเฮ็ดมานะครับ
แม่นจ้ะ
ปู่ย่าตายายเป็นเฮ็ดนี่ครับปลาแดกปลาร้านี่ครับ เป็นอาหารการถนอมอาหารตั้งแต่ยุคโบราณเนาะน้องหนึง
แม่นจะสามารถไปดูเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นก็สืบทอดกันมา
นี่ก็ล้างอีกประมาณ2น้ำก็เอาเนาะ
นี่ครับนี่ก็ล้างอีกได้ครับซ้ำนี่เพื่อให้มั่นใจนะครับ ล้างซุ่มนี่ครับ เก็บออกให้ละเอียดนะครับน้ำมัน่
แม นจ้ะ
น้ำใสน้ำยังเพิ่นเนี่ยนี่นะครับ
ไปช่วยเอ้า อะไรคะ
นะน้องกูเกิลก็มา อยู่น้ำนะครับมื้อนี้
นี่
นี่นะครับใส่น้ำสายยางก็ได้ เป็นปลาแนวอื่นถ้าเป็นปลาซิวปลาหยังเขาก็ไอ้คั่วเกล็ดขวนทองออกเนาะน้องหนึง
คั่วเกล็ดขวนทองออกให้สะอาดเนาะ
แม่นปลาเล็กปลาหน่อยนะครับ หรือว่าท่านใดเห็นต่างมีสูตรเด็ดกว่านี้ก็บอกมาได้นะน้องหนึงในคอมเมนต์เนาะ
แม่นจ้ะก็สิเอาขึ้นมาใส่กระตาเนาะไอ้วินวันนี้เนาะ
แม่น ก็มาพัก
จะให้เพิ่นเด็ดน้ำเนาะ
ให้น้ำเพิ่นอันนี้เบิดครับ
น้ำเพิ่นสิหลายโพดได้นี่เนาะ
ก็แจ้งสิพาไปเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งเครื่องใส่นะครับก็คือ
ตัวนี้ล้างแล้วก็สิไปหมักไว้ก็สิไปเตรียมเครื่องเพิ่นไว้เนาะไอ้วินวันนี้เนาะ
ใส่ แม่นเครื่องมีหยังแหน่ก็จังตามกันเบิ่งนะครับ นี่แหละครับก็สิประมาณนี้ใส่เพิ่นเสด็จน้ำ เนื้อปลามันใสๆแนวนี้แหละครับนี่ออกชมพูแนวนี้ครับคือสะอาดนะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
พักให้สะเด็ดสะอาดแล้วก็
ปลาเนาะจ้ะเนาะหนึ่งถ้วย
ตวงแบบถ้วยนะครับบ่ได้ตวงแบบกิโลนะครับนี่
สองถ้วย
หลังจากหัดซับแล้วนะครับ
สามประมาณสี่ถ้วยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นสี่ถ้วย
สี่ถ้วย เกลือนี่ก็ประมาณถ้วยกับสองถ้วยเนาะ
แม่นใส่ไปสองเลยปลาเนี่ยปลายังสีแข็งนะครับ
สองเนาะปลาจะได้แข็งเนาะ
เนี่ยปลาจังสีแข็งเวลาเราไป ตำใส่น้ำพริกแจ่วบองนี่มันจังสี
เป็นโตเป็นโตแล้วมั้งอันนี้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเป็นชิ้นเป็นอันนี้พอดีนะครับ
นี่
สิบ่เละนะครับ
เกลือก็สองถ้วยหน่อยเนาะ
แม่น ก็คลุกเข้าให้เข้ากันพักไว้ ให้แข็งเลยนะครับ คลุกเข้าดีๆนี่นะครับ
ตัวนี้คือจะไปเฮ็ดเป็นปลาแดกตอนปลาแดกโตหน่อยวินเนาะบ่ให้เพิ่นเน่าเนาะ
แม่น แม่น แต่ว่า ขั้นตอนหนึ่งนี่ก็ระวังแมลงนำนะครับคือแมงวันนั่นหนึ่ง
แมงวันนี่สุดยอดเลยจ้ะระวังเป็นที่สุดเลยเนาะ
เพราะว่าสิก่อให้เกิดหนอนนะครับ
ปกตินี่ก็สิคั่นไว้ประมาณ 2-3 มื้อเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นเป็นแบบนั้นไอ้วินเอามาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งนำเนี่ย
ครับแต่นี่บ่ทันได้ใส่แนวอื่นมีแต่เกลือนะครับนี่
เป็น
คือปลาซิวเขา
ล่อขัวเขาเนาะไอ้วินตัวนี้เนาะ
แม่นมีปลาซิวเขามีอันนี้นี่ครับตัวปลาซิวเขา เพิ่นก็สิตัวแข็งแนวเห็นบ่ครับ
นี่จะก็ขัวเขาใส่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่นสูตรนี้ก็เฮ็ดเป็นปลาแดกส้มตำก็ได้นะครับ
แม่นจ้ะ
บ่ต้องใส่ข้าวคั่วนี่เพิ่นสิกินรุนแรงนะครับ หอมเพิ่นว่าใส่ ตำบักหุ่งเนาะหนึ่ง
นี่ เรียบร้อยไอ้วินไปเตรียมวัตถุดิบต่อไปเลยบาดนี้คลุกเคล้าเข้ากันแล้วเนาะ
นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ก็ฝาปิดไว้ดีๆกันแมงวันมาอันนี้ใส่ครับ
จ้ะ
เอาใส่ปุกเลยนะครับ นี่
กันแมลงหน่อยวินเนาะ
กันแมงวัน ประมาณนี้เลยนะครับ กระปุกนี่ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องมีวัตถุดิบหลายหรือหน่อยนะครับก็เลือกเอา
เลือกใส่เลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนี่ใส่ขนาดกลางนะครับ ราคากระปุกนี่ก็คือสิบ่แพงดอกอันละ20บ่หนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าปลานี่สิแพงกว่ากระปุกอยู่ครับ
ใส่ปุกหน่อยก็ใส่ปุกกลางนี่ก็ปุกหน่อยหน่อยวินเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น นี่ครับ ปลาลาปลาช่อนนา ปลาหมอนา
บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะล้างมือดีอยู่ <laughs> นี่ใส่ปุกตัวนี้นะ
ตัวนี้ สั่งกิโลแล้ว ปลานี่กิโลก็กว่าบ่น้องหนึ่งนี่
ปลาหลายโลอยู่เด้เกือบ2 โลอยู่เด้
แม่นบ่
โลกลัวๆอยู่
แสดงว่าหมู่บ้านเฮาได้หลายโลที่ปลา
แม่น
เลือกตัวขนาดกลางเพิ่นเด้อท่านใดมักตอนใหญ่ชิ้นใหญ่ก็เลือกตัวใหญ่ได้เลยเด้อน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ถามว่าปลาในตลาดเพิ่นขายนี่สามารถเอามาเฮ็ดได้บ่น้องหนึ่ง
ได้คือกันจ้ะ
เป็นปลาเลี้ยงบ่แม่นปลาหน้าแนวนี้ก็ได้คือกันนะครับ
ได้ แม่น
แต่ล้างทำความสะอาดดีๆ นี่แหละครับก็บ่ยุ่งยากเด้ครับนี่
นี่ จ้ะ
ถึงสิเป็นอาหารพื้นบ้านบ่ค่อยรู้ปานใดก็ สามารถเฮ็ดให้ไฮโซได้นะครับแจ่วปลาร้าบองดังทั่วโลกนะครับอีสานบ้านเฮาซุมื้อครับ
แม่นจ้ะ กินกับน้ำพริกกินกับผักลวกผักหยังเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น หลังจากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดครับมาล้างเอาเกลือ อยู่ในหม้อตัวนี้นะครับ
ล้างแล้วก็สิเอาใส่กระปุกเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น นี่ครับ แบ่งใส่ เพื่อเพิ่ม ให้จุลินทรีย์เพิ่นทำงานได้อันนี้นะครับไปทำปฏิกิริยากับปลากับเกลือนี่นะครับ นี่นะครับสูตรนี้ก็ ลืมบ่ได้คือกันนะครับ
ว่ามันน้ำล้างโคกแกงเห็ดตรงนึงก็ได้วิน
นี่นะครับ
สูตรคล้ายๆกันบ่
แม่น หลังจากนั้นก็ปิดฝาให้สนิททิ่มไว้
สองสามมื้อเนาะ
3 มื้อนะครับ3 มื้อซะกันถ้าท่านใดที่ต้องการเฮ็ดเป็นสูตร สำหรับทำแจ่วบองนั่นก็จัง นี่ครับเอาข้าวสารเฮานี่ขัวไว้เลยครับขัวให้เหลืองๆเลยนะครับเดี๋ยวสิพาไปขัวเบิ่งประมาณส่ำใดครับ ก็สิเดี๋ยวมาใส่ในกระปุกตัวนี้ให้เบิ่งบาดนี้
เนี่ยกระปุกที่รอเนาะรอใส่เนาะ
เพราะว่าตัวนี้ 3-4 มื้อแล้วครับนี่ หลังจากนั้นก็ ใส่เตาอังโลถ่านไฟเฮานี่แล้วแก๊สก็ขัวได้เนาะน้องหนึง
กุ้งมะพร้าวจ้ะ แม่นจ้ะเอา
สำหรับ ท่านที่อยู่ในเมืองในคอนโดก็เฮ็ดได้ครับ
เพิ่นสิบ่มีเตาไฟเด้อเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนี่ ก็สิประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเพิ่นซ้ำใดเอาซ้ำใดเนาะไอ้วินเนาะอีกวันนี้เนาะ
แม่นนี่แหละในครัวบ้านๆเฮานี่แหละนะครับ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับใส่ไฟอ่อนๆด้วยครับไฟกลางๆ
คั่วคนไปเรื่อยๆเนาะไอ้วินซ้ำเฮาใส่ลาบใส่หยังบ่ให้ดำแห้งเพราะว่าเพิ่นสิขมเนาะ
แม่น แม่นถ้าดำแห้งนั่นเพิ่นเฮ็ดให้ปลาเฮา
น้ำก็สีดำขมพร้อมเนาะ
แม่นนะครับ มีรสชาติบ่ดีตามที่เฮาต้องการนะครับ
แม่นจ้ะ
ไฟกลางๆแก๊สก็คือสิรีได้ดังนั้นนึงเนาะ
แม่น นี่ได้ที่แล้วจ้า
นี่นะครับเป็นสีเหลืองทองดำเนี่ยอยู่บนตรงนึง
โอ้ยบ่ดำไหมวินพอดีหอมๆดมเบิ่งแม่กำลังขวนๆเอาเดี๋ยวไปพึ่งเพิ่นเย็นเนาะบัดนี้เนาะ
มีกลิ่นหอมนะครับ ครับจะไป
เดี๋ยวค่อยผ่าไป
พึ่งให้เพิ่นเย็นซะกันนะครับ
ตัวนี้พึ่งไว้ก็สิเฮ็ดสูตร ที่
สูตรแกงนะครับบานนี้
พูด แม่นจ้ะ
ตัวนี้สำหรับสิเฮ็ดสูตรเฮ็ดน้ำพริกแจ่วบองนะครับหรือว่าเฮ็ดแจ่วบองบ้านเฮา
แม่ น
อ่ะนี่สูตรแกงก็มีข้าวสารคือกันครับ แต่ว่าแตกต่างกันเนี่ยคือ
ไม่ได้คั่วเลย
บ่ขัวนะครับ
ตัวนี้ก้อนสินุ่งเสียใส่ไว้นี่กันแม่งหน่อยวินเนาะ
แม่น
นี่
แต่ว่าสำหรับท่านที่สิเฮ็ดสูตรอันนี้3มื้อเนาะจังเอาข้าวคั่วพึ่งไว้นี่ใส่เนาะ
แม่นจ้ะนี่เลยจ้ะ กระปุกหนึ่งต้องใส่สำนีเนาะไอวินเนาะ
แม่นก็ กาพอประมาณแล้วนะครับ ก็เอาเทออกมาใหม่อีกนะครับ มาคลุกเข้าให้เข้ากันอีก กับข้าวสารเท่านี้ละเป็นการ
วันนี้ใส่โสนด้วยจ้ะ
ตัวนี้ก็คือเพิ่มให้เขาเพิ่มวิตามินไปนำนะครับเขา
ตัวนี้สิออกรสสมนิดๆเนาะไอวินเนาะ
แม่น ก็เพราะว่าวิตามิน B ในตัวนี้เขาเพิ่นก็สิละลาย ไปในน้ำนี้นะครับ
เพิ่นก็ทำปฏิกิริยากันเอาหน่อยวินเนาะ
แม่นก็เพิ่มกับโปรตีนก็มีสารอาหารเป็นในตัวนะครับ นี่คือภูมิ
ตัวนี้ซ้ำสูตรแรกได้วินเพราะว่าเฮ็ดก่อน
แม่นคือภูมิปัญญาของคนโบราณแต่ปู่แต่ย่าเฮาพุ่นล่ะครับพาเฮ็ด
แม่นจ้ะ นี่สูตรนี้คือแล้วได้หน่อยวินนี่เนาะ
แม่น
เฮ็ดกับปลาหยังก็ได้เนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นปลาที่น้องนึงหามาปลา ขอนหน่อยวินเนาะ
แม่นแต่ว่าปลาทะเลว่าท่านเคยลองอยู่เฮ็ดบ่ได้ดอกครับ
พูดปลาทะเลเฮ็ดบ่ได้ดอกหน่อยวิน
หรืออาจสิได้อยู่บ่จักหั้งบ่ทันเคย หรือท่านใดเคยก็คอมเมนต์มา บอกแนะนำได้เนาะครับ
เป็นแบบใดแน่หน่อยวินเนาะเพราะว่าก็บ่เคยเห็นเนาะ
แม่น แม่น นี่แหละครับ ใส่แล้วน้ำเพิ่นก็ตัวปลาก็สิขาวใสนะครับ เนื้อชิ้นเนื้อปลาเฮานี่นะครับ
สูตรนี้คือแล้วหน่อยวินตัวนี้เนาะ
แม่นก็เทน้ำที่ค้างนี่หั่นกลับไปใส่อีก อันนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรแกงใส่แกงหยังก็ได้แกงเห็ดแกงหยังก็ แนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ถ้าสิให้เข้าสูตรแกงอีหลีเนี่ยต้องสูตรนี้นะครับ แต่ว่าส่วนมากหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ก็คือ กระปุกเดียวใส่ได้สารพัดนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเฮ็ดได้บ่
<laughs> แต่ว่าความแซ่บนั่นก็สิบ่เข้ากันปานใดลางท่านหรือละทั้งลางคนเฮ็ดนะครับ
ตัวนี้คือเรียบร้อยหน่อยวินเนาะ
เรียบร้อย
สูตรแรกจ้ะ
อ่ะมาเบิ่งสูตรเฮ็ดไอ้น้ำพริกแจ่วบองเฮาบาด
จ้ะ
อ่ะผักให้เย็นเย็นสนิทเลยนะครับ นี่จะ
พร้อมใส่แล้วเนาะไอ้วินวันนี้เนาะ
แม่น คันอุ่นก็บ่ได้เด้อครับร้อนนี่แห้งสิบ่ได้นะครับ เพราะว่าเฮ็ดให้ ไปลวกเนื้อปลานะครับ
เรียบร้อย แม่นจ้ะ
นี่นะครับร้านนี้ก็ นี่นะครับ เอาใส่ปลาร้าได้3มื้อนะครับ นี่สำหรับสูตร ที่จะเฮ็ดไอ้ แจ่วบองนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
นี่นะครับ เทออกมาเลยนะครับนี่กระเทียมโตเพิ่นแข็งๆโตไผโตมันอยู่นะครับ
ตูแข็งดีเลยได้เนาะไอ้วินเนาะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นปลาซิว ปลาน้ำโดมนะครับ ตัวนี้ เนี่ยปลาตัวปลานี่สิแข็งขนาดนี้ครับลังชอบเบิ่งจากสังเกตเบิ่งจากการเทออกมานะครับนี่
สีก็งามแน่หน่อยวินเนาะ
แม่น นี่นะครับใส่เกลือหลายปลามันก็สิแข็ง
เรียบร้อย
บาดนี้ก็
เอาเขาใส่จ้ะ
ข้าวคั่ว
สองประมาณซ้ำนี้เนาะ
ต้องเทออกมาคลุกเคล้าได้ครับสำหรับสูตรนี้ คันเอาใส่ในกระปุกเลยนั่นเพิ่นสิบ่ทั่วถึงกันเนาะ ใส่ประมาณ2ทัพพีต่อกระปุกหนึ่งนี่นะครับ เดี๋ยวเป็นสีทองแล้วก็เนื้อนี้เลยครับ
ตัวนี้คือพอแล้วเนาะไอ้วินตัวนี้ก็เอาไว้ใส่ตัวปุกเทียเฮ็ดบางหันเนาะ3 มื้อเนาะ
แม่นก็เก็บไว้ใส่อีกก็ได้ครับ3มื้อ จากนั้นก็ตักขึ้นใส่กระปุกคือเก่านะครับ
จ้ะ ตัวคนแข็งอันนี้เนาะไอ้วินเนาะคนพ่อเกลือเนาะ
แม่น นี่นะครับ ก็เทน้ำเทหยังเป็นกลับเข้าไปคือเก่านะครับก็
ให้เพิ่นเต็มคือเก่าเนาะไอ้วินเนาะ
ประมาณ ยังต่ำๆกับ8 เดือนนะน้องหนึ่งบาทเนาะ
จ้ะ
จังเอามากินได้นะครับ
เป็นปลาตัวใหญ่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
เอากลับคืนสู่
เข้าสู่กระปุกคือเก่าเรียบร้อยนะครับ
ปูคือเก่า
เกลือก็โปะไว้เลยนะครับ
โอ้ยเลยจ้ะ
นะครับ
นี่เป็นสูตรที่สองเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
ตัวนี้ยังพันไหนใส่ตัวนี้ล่อไอ้วินตัวนี้ล่อ
นี่ครับสูต
ใส่ข้าวคั่วตัวนี้
รข้าวสารนะครับ
ข้าวสาร
นี่เป็นแล้วนะครับนี่
ตัวนี้ข้าวคั่วตัวนี้สูตรข้าวสารเป็นแล้วเนาะ
แมน
ตัวนี้ขูดข้าวคั่วเป็นแล้วจ้ะนี่ไอ้วินเบิ่งอีก
ตัวนี้นี่ครับเบิ่งเนื้อปลา
พี่เบิ่งข้างในพี่
ตัวนี้เป็นปลาสะโดนะครับตัวใหญ่เพิ่นก็ใส่น้ำใดนี่
โอ้ เนื้อเพิ่นจ้ะ
นี่ครับ
ตัวนี้เหมาะสำหรับแจ่วบองโดยเฉพาะเนาะไอ้วินเนาะ
แมน
มื้ออย่างนึงก็สิทำการอยู่เด้นี่ไอ้วินเบิ่งโตเพิ่น
นี่นะครับ เพิ่นนะครับ
พุ่นน่ะ
นี่แหละคือ
งามๆเลยจ้ะ
ตัวนี้2 ปีแล้วนะครับนี่
แม่นจ้ะตัวนี้กินได้เลยเนาะไอ้วินเนาะบ่เป็นหยังเนาะนี่คือเป็นแล้วจ้ะพุ่น
แมน สำหรับตำเฮ็ดน้ำพริกแจ่วบองนี่ครับนี่
แม่นจ้ะ แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไอ้วินก็มาให้ความรู้เนาะจ้ะวิธีเฮ็ดปลาร้าหรือว่าปลาแดกบ้านเฮาเนาะจ้ะมี2สูตรเนาะจ้ะแบบใส่ข้าวสารแล้วก็ใส่ข้าวคั่วที่เหลืองเนาะจ้ะข้าวคั่วนี่ก็ให้เย็นก่อนเนาะจ้ะจังเอาใส่เนาะจ้ะเนาะก็มีปลามื้อนี้เอาปลาขอนเนาะจ้ะที่เอาหมูหวานมาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้ะพี่น้องหน้าตาเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้เนาะนะจ้ะเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดหรือว่าหาความรู้แนวใดมาให้พี่น้องฮู้เนาะจ้ะเนาะผู้ที่บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการ แชร์แนะนำวิธีการเฮ็ดปลาร้าสองสูตรในมื้อนี้นะครับ นี่นะครับ สูตรข้าวสารนี่ก็สำหรับแกงนะครับ ใส่แกง ใส่ อาหารทั่วไปนะครับ สำหรับสูตรข้าวคั่วนี่ก็สำหรับเฮ็ดน้ำพริกปลาร้าบองหรือว่าแจ่วบองบ้านเฮานะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับได้รับความรู้บ่มากก็น้อยนะครับบ่น้อยก็สิพอดีนะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก่อนจากกันนะครับ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมติชมและก็แนะนำเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำทุกมื้อทุกคลิปนะครับ ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ น้องหนึ่งเสร็จหยังต่อบัน
บอกพริกแจ่วบองให้วินบาทนี่
น้องหนึ่งก็สิตำแจ่วบองนะครับ แต่ว่าก็สิบ่ได้บอกวิธีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนะครับมื้อใดว่างๆจังสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
จังสิบอกสูตรหน่อยวินเนาะ
แม่นสำหรับการตำแจ่วบองหรือว่าน้ำพริกปลาร้าบองครับ
แม่นจ้ะ